โอ้แม่งวันนี้วันเจจริงเลยว่ะโอ้เชี่ย เฮ้ยใครแม่งโทรมา เช็คเลย โหลอยู่ไหนเนี่ยกูใกล้ถึงแล้วเตรียมเปิดห้องให้กูด้วย อะไรนะวันนี้มีอะไรกินนะกูไม่เห็นได้ยินเลย โหจริงดิแม่งยังเด็ด เอ้ยอะไรนะกระเป๋าก็อยู่กับกูนี่มีอะไรอ่ะฮะข้างในกระเป๋ากูเฮ้ยพี่ทำอะไรเนี่ยพี่อยู่ตรงนี้พี่ทำอะไรเนี่ยพี่
แม่ง แลคตาซอยสุดโหด
พี่อยู่ตรงนี้พี่ทำอะไรเนี่ยพี่
อืมน่าหล่อเลย
โอ้พี่แม่งโอ้พี่
ไม่เป็นไรน้องพี่ช่วย
ผมโดนขโมยพี่โจรพี่
เฮ้ยอยู่เดี๋ยวนี้ อยู่เดี๋ยวนี้กูบอกให้มึงหยุด อยู่เดี๋ยวนี้ หยุด ได้ตัวแล้ว
พี่กระเป๋าผมวิ่งกันบ้างพี่ โอ้โห พี่
อ่ะนี่เอาไป
ขอบคุณมากเลยพี่แข็งแกร่งแบบนี้ยังไงอ่ะ
เพราะว่ามันแลคตาซอยยังไงล่ะ
เชื่อแม่งแลคตาซอยถึงตอนนี้เดี๋ยวไม่ใช่5 บาทแล้วแต่แม่ง6 บาทประโยชน์ก็ยังเยอะเหมือนเดิม ทำแบบนี้ยังไงพี่
ใช่แล้วเพราะฉันโตมากับแลคตาซอยยังไงล่ะ
Bur, bur, bur. Bur, bur, bur.